ถ้าไม่มีพระองค์สิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้น อะไรบ้างครับ โครงการหลวง แก้มลิง เลิกปลูกฝิ่น สหกรณ์โคนม สตรอเบอรี่ ปลาเท้า เขื่อน ฝาย ถนนลอยฟ้า ตำรวจในพระราชดำริ สะพานส่งน้ำฝนหลวง เรือพยาบาล โรงเรียนพระดาบส ถุงยังชีพพระราชทาน ไอโอดีน พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ชัยพัฒนาทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ ทุนอนันทมหิดล ปลานิล นาข้าวทดลอง แกล้งดิน กังหันชัยพัฒนา หญ้าแฝก เศรษฐกิจพอเพียง แพทย์พระราชทานเคลื่อนที่ หมู่บ้านตัวอย่าง เกษตรทฤษฎีใหม่ ไบโอดีเซล สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถนนรัชดาภิเษก ขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค เพลงพระราชนิพนธ์ ปลูกสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม ฟอนต์อักษรจิตรลดา นมอัดเม็ด โรงหล่อเทียนหลวง พระมหาชนก ติโต้ คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชทานเงินสร้างมัสยิด และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าไม่มีพระองค์ สิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้น และสิ่งเหล่านี้ทรงทำเพื่อคนไทย ไม่ใช่เพื่อพระองค์เอง วันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สถิตในดวงใจประสบนิกรไทยนิรันดร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้